กับคุณผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมเองดากอนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Blade Master ภาคสองแล้ว เย้นี่เก็บ อืม โอเคครับ
ที่เดิมเปล่า จำไม่ได้อะไม่แน่ใจ
เอาละฮะเราไปอยู่กับเราไปอยู่เราไปสู้ต่อเลยฮะ วัด มา มาสิ นี่อ๋อ เออไปไหนไปไหน ไหน อืม อืม เอออันตีไปไหน อันติอันติเออได้แล้ว เออ สวย มาตรงด่านแบบนี้ผมไม่ชอบเลย อืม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  มันพุ่งมาหาเราดู เราอยู่นี้มันก็พุ่งมาหาเรา เออจะตายจะตายอย่าโนห้ามตาย ห้ามตาย ดาวดาวดาว ดาวมันจะทำให้เราเนี่ยได้บูสต์คูณสิบฮะ แต่ว่าเราไม่เอานะขี้เกียจดูโฆษณา เออ พุ่งทะลุไปเลยล่ะ นี่เป็นคูณสิบ
เครื่องดื่มรับอะไรดีไมโลร้อนหรือโอวัลตินร้อน ไมโลโอวัลติน
ไม่วะนะ
กินช็อกโกแลตดีกว่าไม่อยากกินแบบนมเลย ก็แล้วแต่ นี่ไงทานซอสแบบบลูดาวอวกาศ ซอสอะไรของเองเขาเรียกนมข้นอย่ายุ่งได้ไหมคนดู
จะตายจะอะไรจะตายโคตรเยอะเลย นี่อะไรวะเนี่ยโอ้ เวลาโอ้จะตายจะตายเร็วห้ามตายอย่าตายห้ามตาย โอ้โคตรเยอะเลยดาวเนี้ยอือ จะสู้ไงวะเนี่ยไอ้อย่างเยอะเลย อุ้ยเราขออันตีได้ไหม อันตีเด้งไปมาอยู่แล้วอดแล้วอันตีเรียบร้อยอันตีหายไปแล้ว โอ้ my god จะตาย เด้อไหน โดน เรียบร้อย ปิ้ว โอเคครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้โอ้โหโคตรเหนื่อย ก็ในคลิปนี้พี่ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ผมขอสองไลค์นะครับคลิปนี้ก็อย่า ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณสิบห้า sub มากนะครับตอนนี้ถึงสิบห้า sub แล้วก็ขอบคุณมากนะครับโอเคครับก็ถ้าใครชอบนะครับอืมบ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของดากอนวีก็ชาแนลนะ บ๊ายบายทุกคน
เดี๋ยวเก็บตังค์เลย จัดน้ำเปล่าด้วยไหมเพื่อน